สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่น้องชาว Cryptony Channel ทุกท่านนะครับ กลับมาที่เกม Wings of Steel อีกเช่นเคย และใน episode นี้ผมก็จะมาทำการปฏิบัติภารกิจใน mission ที่ หก ของฝ่าย Allies กันนะครับ โดยเครื่องบินที่ผมมาใช้ในวันนี้ก็คือนี่เลย North American พี ห้าสิบเอ็ด ดี Mustang Red Tail นะครับ ก่อนที่จะไปบินก็เดี๋ยวจะให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สวยครับท่านผู้ชม เกมนี้นี่ในเรื่องของพวกกราฟิกหรือว่าการเก็บรายละเอียดเขาค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะกับเครื่องบินลำนี้ โอ้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม มาและเพื่อไม่เสียเวลาก็เชิญรับชมแล้วก็ปฏิบัติภารกิจไปพร้อมกับผมเลยนะบัดนี้ครับ ณ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่บนเรือ ยู เอส เอส Enterprise ลำนี้ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ของผมก็ถูกมอบหมายให้ไปจัดการกับกองเรือญี่ปุ่น ซึ่งมันอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาก็บินไปที่จุด waypoint กันเลยครับ ตอนนี้ก็อีกไม่ถึง สี่ กิโลเมตร ถึงจุด waypoint ค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับ สบายๆ เอาละครับ ตอนนี้ก็อีก สอง กิโลเมตร ที่ความสูงไม่ถึง สามพัน ฟุต เอาละครับ เตรียมตัวรับภารกิจให้ดี ตรวจพบกองเรือญี่ปุ่นกับเรือพิฆาตคุ้มกันตรงหน้า และเพื่อไม่เสียเวลาก็ลงไปจัดการกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวของผมนั้นมีเวลาไม่ถึง ห้า นาที โอเค ค่อยๆลดระดับ ค่อยๆรักษาระดับเอาไว้ ด่านนี้นี่ถือว่าเป็นด่านที่ผมชอบที่สุดนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นด่านที่มีการใช้ตอร์ปิโด สาม สอง หนึ่ง ปล่อยครับ หลบ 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 อ่า นั่นแหละ ตอนนี้ก็เรือสินค้าหนึ่งลำก็ถูกเล่นงานไปแล้วนะครับ ลำที่สองนะครับ ต้องหาจังหวะให้ดีท่านผู้ชม เสี่ยงมาก ใครที่ยังไม่ชำนาญในการบินต่ำ ผมไม่แนะนำให้ใช้วิธีแบบที่ผมทำนะครับ มันเสี่ยงมาก ตอนนี้ก็เหลืออีกสองลำ เป็นเรือสินค้ากับเรือพิฆาต เอาละครับ ล็อกเป้าหมายให้ดี สาม สอง หนึ่ง ปล่อย ทีนี้ก็บินกลับบ้านได้ท่านผู้ชม อยู่ห่างออกไปไม่ถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะขอเปิดกล้องซะหน่อย โอ้ อยู่อีกไกลครับ สบายๆ ตอนนี้ผมก็จะค่อยๆนับถอยหลังระยะห่างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะที่เห็นด้วยตาเปล่าแล้ว สบายๆครับ วิธีการลงจอดของผมใน episode นี้ผมจะไม่จอดสวนทางนะครับ ผมจะบินไปจอดอ้อมหลังตามหลักที่ถูกต้องครับ โอเคสบายๆครับท่านผู้ชม ชิวๆ พยายามอย่ารีบ ค่อยๆลดความเร็ว เอาละครับ ตอนนี้ได้มุมแล้วนะครับ ค่อยๆลดระดับ กางล้อเปิดแฟลปให้เรียบร้อย เอาละครับ จอดสวยๆนะครับ โอเค โอ้ สวยงามท่านผู้ชม มีกระแทกนิดหน่อย และในภารกิจนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับท่านผู้ชม และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ